ทุกคน ลงไปเอาของที่รถ ทุกคนหอยจุ๊บใช่ไหม ซื้อมาหลายกิโลอยู่ทุกคนเชื่อไหมว่า เสียแหม่มลืมไปเลยอะทุกคนนะ แล้วก็ได้ยินเสียงแข่งกับนะ อย่างที่แหม่มบอกว่าแหม่มก็จะอัด ให้มันได้8 นาทีไปเลยอะไรเงี้ย เออ เอาทิ้งเลยทุกคนอู้เดี๋ยวโทรไปบอกแม่ คือเราอะ พอเราขึ้นมากรุงเทพใช่ไหม พอแหม่มขึ้นมากรุงเทพแหม่มก็ทำงานเลยไง เราก็บอกแฟนว่าเออ ไปดูของหลังรถนะทุกคน ทุกคนกล้วยก็เกือบเสียหาย นี่ไงทุกคนก็เลยให้ น้องที่เป็นรปภอยู่ตึกเด็ดไอช่วงบนไปแล้วนะคะ มันสุกอะ นี่ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็คือเสียหายก็คือหอยนี่คือเสียดายมาก ซื้อมาหลายบาท มันอาจจะแบบ ไม่ได้หลายสิบบาท แต่คือมัน <laughs> เขาเรียกอะไรคุณค่าทางใจของแหม่มคือแหม่มก็คิดไม่ออกไง พอเรากลับมาคือของกินเราเยอะใช่ไหม พอของกินเราเยอะเราก็จะแบบ ทำงานด้วยเราก็ไม่ได้ลงไป อันนี้ก็ซื้อ พวกข่า ตะไคร้นะคะ จะมาต้มแล้วก็ไว้ลาบพรุ่งนี้ด้วยทุกคนลาบเป็ดนะคะลาบเป็ดแล้วก็ไปเอาข้าวสารทุกคนเชื่อไหมว่าข้าวสารก็เนี่ย มอดเริ่มอันนี้จะเป็นข้าวเหนียว แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นข้าวใหม่ของสุรินทร์น่ะ นี่ไปหิ้วมาได้แค่นี้แบกไม่ไหว มันอยู่ในกระสอบทุกคนเดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันเราไปที่ครัวกันเนาะ นะคะ เราไปที่ครัวกัน โอ้ยทุกคนเสียหายหลายแสนคือสงสารตัวเองไม่ได้กินด้วย แล้วก็ ดีดีลงไปวันนี้กล้วยสุกเลยคือแหม่มโมเมนต์ว่าแหม่ม ยังไม่ได้เอาอะไรขึ้นสักอย่างแต่คือเราก็ทำงานใช่ไหมเห็นไหมทุกคน เป็นเครือเลยอ่ะทุกคน เนาะ เฮ้ย นี่ก็ยังไม่หมด อันนี้สาคูต้มไม่หมด แล้วก็มีมันมือเสือก็ยังต้มไม่หมด โอ้ย ไว้กล้วยไว้นี่ ทุกคนเอ้ย เป็น จนมัน ให้น้องเด็ดไปหลายลูกเลย โอ้ย หลายเสียหายไปหลายบาท กินซะเลยนะ ทานกล้วยซะเลย นู่นทุกคน เดี๋ยวทำ คลิปลงใน ทานกล้วยซะเลย ทำกับข้าวต่อ ลงช่องอยู่ก็มีคนเข้าไปดูหนึ่งครั้งก็ขอบคุณนะคะ ต้องเปิดพัดลม มันอยู่หลังบ้านไง อากาศมันจะได้โฟลว์เพราะว่า เนาะแหม่มก็ต้องเปิด นี่ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะหุงข้าวจะเป็นข้าวหอมมะลิ อันนี้เป็นข้าวใหม่ เอามาเป็นกระสอบแล้วทุกคน เกินครึ่งกระสอบแล้วก็ยังไม่ได้เอาขึ้นมา เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน เสียความรู้สึกตัวเอง <laughs> ลงไปเอา คือเวลาเราใช้แล้ว เวลาเราแกะ เนาะ มันก็จะจับกันเป็นก้อน มันเวลาโรยมันไม่โอเคไง อันนี้ โอ้ย ทำการทอดต่อนะทุกคน นี่ สะเด็ดน้ำมันแล้วก็โรย รสดี เขย่าเขย่าเขย่า มันก็จะค่อนข้างโอเคเนาะ วิทุกคน กรอบอยู่ นี่นะคะทุกคน คือแฟนแหม่มอะเขาจะชอบกินอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ กรอบๆ สามีเขาชอบกินกรอบๆ อันนี้เราก็ทำการมาทอดดักแด้ต่อนะทุกคน แล้วก็นี่นุ่นกล้วย เป็นเครือเลยทุกคน เจ็บใจนักเลย เกือบเสียหายไปหลายแสนเลยทุกคน เดี๋ยวโทรหาแม่ทุกคน อันนี้ก็มาทอดต่อนะ นี่ไง คือเวลาเราแกะแล้ว เวลาเรามัดอย่างเงี้ย มันก็จะจับตัวเป็นก้อนใช่ไหม ถ้าเราเอามาใหม่ก็จะโรย เดี๋ยวแหม่มจะเก็บให้ดีๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ข่า แล้วก็เอาไว้ลาบตอนเช้า พรุ่งนี้แหม่มจะลาบเป็ด แล้วก็ห่อไปทำงานด้วย ก็ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าไม่เคยซื้อกินเหรอ ทุกคนมันมีอยู่แล้ว ทำไมต้องซื้อกินเนาะ ทุกคนเข้าใจแหม่มพูดไหม คือของเรามีอยู่แล้ว เราก็ทำกับข้าวอะไรเป็นอยู่แล้วอะ คือพอได้เราก็ทำกับข้าวแล้วก็ห่อไปเองไงทุกคน มันไม่ได้เสียหายหลายแสนเนาะทุกคน เพราะว่ามันกับข้าวเราไงนะ วันนี้ครัวคุณแหม่มก็ทำการทอดดักแด้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ให้ดูกล้วยด้วยทุกคน เกือบสุกหมดเลย โอ้ย ทุกคนเอ๋ย กินไปแล้ว ทานไปแล้ว เดี๋ยว ต้องโทรหาป๊า ต้องโทรหาแม่ ทุกคนเอ้ย เกือบ แต่หอยนี่คือหลายกิโลมาก เดี๋ยวโทรหาแม่ เดี๋ยวโทรบอกแม่ว่า นะ หนูลืมเอาขึ้นมา แล้วก็เราก็ไม่ชะล่าใจ มันทำงานติดกันหลายๆวันไง ทุกคนเข้าใจแบบเนาะ มันทำงานติดๆกัน เราก็เลยแบบ นะมันมีโมเมนต์แบบไม่ได้แวะไปเราก็บอกแฟนอยู่ว่าให้ไปเอาข้าวสารเขาก็พูดอยู่ว่ามันมีของอยู่หลังรถ คือเราก็ไม่ได้เอะใจไงเราก็คิดว่าเราเอาขึ้นมาหมดแล้วอะไรเงี้ย ส่วนมากของกินมันก็จะเอาขึ้นมาหมดเนาะ ก็เหลือแค่นี้แหละทุกคนก็จะมีหอยกับกล้วยนี่แหละนะตะกี้ก็แอบดูข้างหลังก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว เนาะ แล้วก็ทอดต่อนะทุกคน เดี๋ยวจะลองชิม อันที่อยู่ในกระบะ ทุกคนโอเค โอเคนะ แห้งโอเค อันนี้ผ่านแฟนชอบเลย นะคะทำการ ทอดให้มันหมด แล้วก็เดี๋ยวจะต้มปลา ขอต้มปลาก่อนละกันพรุ่งนี้เช้าแล้วก็ลาบเป็ด คือต้องตื่นแต่เช้ามืดอ่ะเพราะว่าแหม่มเข้าเวร7 โมงเนาะ แฟนก็8:30นะ แฟนก็จะไปส่งแหม่มก่อนนะไปส่งแหม่มก่อนแล้วก็ นั่นแหละก็ขอบคุณเขาแหละเขาก็ไปส่งตลอดแหละถ้าเวรเช้าเขาก็ไปส่งแล้วก็เลิกงานสามีก็จะไปรับตลอดแล้วก็มีโมเมนต์คืออยู่ด้วยกัน20 กว่าปีถามว่ามีโมเมนต์เบื่อไหมมันก็มีบ้างเนาะมีบ้างแล้วก็ การที่แหม่มทำคลิปแล้วก็ลงพากย์เสียงสดไปเลยเรียวๆไปเลยก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็น ตัวตนของเราเพิ่มขึ้นเผื่อเรามีผู้ติดตามเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะเราก็ไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยเราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละนะคะที่แบบ เรียนจบแล้วก็เข้ามาทำงานแล้วก็เป็นงานที่แบบเราก็โอเคถึงว่ามันไม่ได้เป็นเจ้าคนนายคนนะไม่ได้รับราชการนั่นนู่นนี่เราก็พอใจในงานที่เราทำอยู่เราก็จะสืบสานส่งเสริมให้ลูก ทำแบบเรียนสูงสูงขึ้นนะอย่างที่บอกเขาเป็นโอ้ทุกคน นะ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำมัน โอ้ยทุกคนกระเด็นกระดอน นะเอามาสะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วก็ใส่กระบะแล้วก็โรยรสดี แห้งก่อนแห้งก่อนแล้วเราก็จะโรยรสดีนะทุกคน ดูกล้วยทุกคนเป็นเครือเลยอันนี้ก็ยังไม่ได้ต้มสาคูกับมัน เราก็จะบอกแม่ว่าอย่าเยอะนั่นนู่นนี่โอ้ทุกคนมันพอมาเอาเข้าจริงๆ มันกินไม่ทันแล้วก็ อย่างของเปียกอ่ะพวกปลาอย่างนี้ไอ้นั่นเอาไม่รู้คืออยากได้หมดเลยหนูอยากได้หมดเลยหนูจะได้ไม่ต้องเข้ามาซื้อในกรุงเทพ แต่แหม่มก็จ่ายค่าเสียหายที่เขา แต่ละครั้งนะเป็นพันอันนี้รอบนี้ก็ให้แกไป2,000นะเป็นค่าเสียหายเหมือนเอา เบียร์เอาอะไรกินด้วยอะไรอย่างนี้แม่2,000นะอะไรอย่างนี้คือนะ เราก็เข้าใจว่าของซื้อของขายนะ ที่บ้านแหม่มขายของชำทุกคนก็ มีโมเมนต์พอจะรู้ก็ติดตามกันต่อไปนะแหม่มจะพยายามทำคลิป หมายถึงจะพยายามนี่แหละ ทำคลิปแล้วก็ลงเรียวๆนี่แหละ ตัดต่อไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะคะ กิจวัตรประจำวันสวัสดีวันที่ 12 ค่ะ